พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสดุดีบทที่ เจ็ดสิบสาม ข้อที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า บันทึกว่า ถึงกระนั้นก็ดี ข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ นอกจากพระองค์ ข้าพระองค์ไม่มีผู้ใดในฟ้าสวรรค์ นอกจากพระองค์แล้ว ข้าพระองค์ไม่ประสงค์สิ่งใดในโลก ข้อคิดจากพระวจนะ เหตุที่เราปรารถนาพระองค์ หนึ่ง เพราะในทุกสถานการณ์ของชีวิต พระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอ สอง เพราะพระเจ้าทรงจับมือเราไว้ไม่เคยปล่อยเลย สาม เพราะพระเจ้าทรงสามารถนำชีวิตของเราด้วยคำปรึกษาของพระองค์ สี่ เพราะพระเจ้าได้ทรงประทานเกียรติแก่เรา การเดินตามพระองค์ไม่อับอายมีแต่เกียรติยศ ห้า เพราะไม่มีผู้ใด